ตอนลูกชายที่หนีไป มีชาวนาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่บนเชิงเขาเล็กๆแห่งหนึ่ง สมบัติของเขามีเพียงลูกชายวัยสิบสองปีกับแม่วัวตัวหนึ่งเท่านั้น วันหนึ่งเขาดุและตีลูกชายของเขาด้วยเรื่องความผิดเพียงเล็กน้อย
นี่นะ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ฉันจะไล่แกออกไปเลย
ตอนนั้นเขาโกรธเพราะพ่อของเขายังไม่ทันรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พ่อก็ดุและตีเขาซะแล้ว หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นชาวนาไปปลุกลูกชายของเขาที่ห้องเพราะเห็นว่าสายแล้วแต่เขาก็ต้องตกใจ
รู้ไหมนี่มันกี่โมงเข้าไปแล้ว ฮะอะไรกันเนี่ย
เขาพบว่าลูกชายเขาหายไปแล้ว ดังนั้นเขาหยุดทำทุกอย่างและออกตามหาลูกชายทุกหนทุกแห่ง
เออเห็นทงเปลูกลุงบ้างหรือเปล่า ชงเย็นผู้ชีผู้ได้เห็นลูกฉันบ้างหรือเปล่าทงเปทงเปเอ้ย
เขาเสียใจที่ดุด่าและลงโทษลูกชายของเขาอย่างแรงด้วยเรื่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ความเสียใจและการค้นหาของเขานั้นไม่ได้ช่วยให้เขาได้เจอลูกของเขา เขาจึงตัดสินใจติดป้ายขนาดใหญ่เอาไว้หน้าร้านร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านที่โด่งดังมากในเขตตัวเมือง
ทงเป พ่อรักลูกนะ ได้โปรดกลับบ้านเถอะ พรุ่งนี้มาเจอกันตรงนี้นะ
เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวนาจึงเดินทางไปยังร้านที่นัดหมายแห่งนั้น แต่ทว่า เมื่อไปถึงจุดนัดพบ มีเด็กที่ชื่อธงเปเจ็ดคนมารอพบพ่อของเขา และทุกคนล้วนหนีออกจากบ้านมา แต่ทว่าหนึ่งในนั้นก็คือธงเปลูกชายของเขาที่หนีออกจากบ้านมาเพราะโกรธพ่อที่ตีเขาอย่างรุนแรง
ธงเป
พ่อฮะ
ธงเป
พ่อฮะ
ดังนั้น ธงเปและพ่อของเขาจึงกอดกันโดยไม่สนใจสายตาอิจฉาของเด็กคนอื่นที่มารอพ่อของพวกเขาเช่นกัน